เรามาดูนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน นะครับ นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน เป็นนิคมอุตสาหกรรมทางภาคเหนือนะครับ ตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตามแผนพัฒนา เศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ สี่ ในการกระจาย ความเจริญ นะครับเข้าสู่ภูมิภาค นิคมอุตสาหกรรมลำพูนก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ มีการ จ้างงานคนในพื้นที่ ภาคเหนือทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน ถ้าจะทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ก็ต้องมาที่ นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน นี่เราก็ เข้ามา จะถึงแยก ซ้ายเข้าลำพูนขวาไปอำเภอบ้านธินะครับ นะครับ เราก็ต้อง ลอดใต้สะพาน ข้ามแยกบ้านธิ ลำพูนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น จุดเริ่มของ นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนนะครับ แยกข้างหน้านะครับผม เลยสี่แยกไปก็จะมีห้างครับ บิ๊กซีแมคโคร ตรงนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลางของนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนนะครับ ซ้ายขวาจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม ส่วนใหญ่โรงงานอุตสาหกรรมจะอยู่ ฝั่งขวานะครับ ที่นี่ก็จะมี ตลาดมีที่พัก มีคนอยู่เยอะมากนะครับ เราจะไปดูเส้นหลักนะครับเส้นผ่านนิคมอุตสาหกรรมด้าน หน้านะครับ ตัวประตูนิคมอุตสาหกรรมจะอยู่เส้นบ้านธินะครับเลี้ยวขวาไปเนี่ยนะครับ ลำพูนเป็นจังหวัดที่เจริญ ก็เนื่องจากนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนเป็นหลักนะครับ เศรษฐกิจทั่วไปก็ทำไร่ทำนา เด่นๆก็คือลำไยนะครับ ลำไยลำพูนเป็นลำไยที่ดีสุดในโลกประมาณนั้น นะครับ นอกจากลำไยก็มีหอมกระเทียมนะครับมีมะม่วง ก็มีทำนาบ้างมีเลี้ยงวัวนม เปิดพัทินะครับ เนี่ยครับเข้าสู่ ตัวหลักของนิคมอุตสาหกรรมลำพูนเป็นตลาดนะครับ รถจะหนาแน่นช่วงเย็นๆกับช่วงเช้าๆคนที่เริ่มทำงานนะครับ นี่มีโรงพยาบาลหริพุชัย นะครับตัวนี้เป็นถนน เส้นหลักกลางคืนก็มี ร้านขายอาหารมีหลายๆอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่โรงงานของนิคมอยู่ด้านขวาครับ นี่ครับ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลาง เนี่ยที่ต้องเน้นการใช้แรงงาน นะอยู่ตรงนี้ทางเข้านิคมอยู่ด้านซ้าย ตรงแยกไฟแดงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ จะมีโรงงานอยู่ฝั่งด้านซ้ายขวาก็เป็น อาคารพาณิชย์เป็นที่พัก ของพนักงาน ที่ทำงานในนิคม อุตสาหกรรมแห่งนี้นะครับ ก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมขนาดกลางนะไม่ใหญ่เหมือนทางภาคตะวันออกนะครับ นะครับทางภาคตะวันออก อย่างอมตะ นะครับ นิคมอุตสาหกรรมอมตะ หรือก็ ทางปราจีนบุรีใหญ่ๆกว่านี้แต่นี่ก็คือ เป็นอุตสาหกรรมที่ เน้นใช้แรงงานนะครับที่ จังหวัดลำพูนเป็นอุตสาหกรรมประณีตนะครับ นี่ครับ นี่คือโรงงานนะโรงงาน นี่ เสร็จแล้วก็เข้าชุมชน ตรงนี้เป็นที่พักนะครับ จะมีหอพักเยอะมากนะครับ ราคาตั้งแต่ สองพัน จนถึง สี่พัน กว่าบาท แล้วแต่ ขนาดห้องความหรูแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์นะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่คนจะมาพักแถวนี้เป็นหลัก นะครับ นี่ก็เป็นตำบลบ้านกวางนะครับ บ้านกลาง จะเป็นโซนที่อยู่อาศัยเป็นหลัก ค้าขายเป็นหลัก นะฮะ ข้างหน้าก็มีตลาด กาดอินทร บ้านกลางนะครับเนี่ย มีเซเว่นมีอะไรครบ โอเคนะครับ แล้วก็พอรู้นะครับว่า นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนเป็นยังไง นะครับเผื่อใครจะมาทำงาน เผื่อใครจะมาค้าขายก็ เอามารีวิวให้ดูนะครับ